สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ฮะดีษโดยอาจารย์ยะฟัร รื่นพิทักษ์
الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความโปรดปรานความสันติความเมตตาความจำเริญได้โปรดประสบแด่บรรดาพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกๆท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์เรามาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการอัลฮะดีษ วันนี้เราจะพูดคุยกันในหะดีษที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยังคงอยู่ในเรื่องของการเนียตนะครับการตั้งเจตนาแต่ว่า <coughs> จะให้ข้อแตกต่างเรื่องของการถือศีลอดที่เราเรียกว่า ถือศีลอดซุนนะห์ก็คือภาคสมัครใจภาคตะตะวะภาคอาสา เช่นการถือศีลอดวันจันทร์วันพฤหัสการถือศีลอดวันอาชูรอการถือศีลอดวันอาราฟะห์การถือศีลอดเดือนละสามวันการถือศีลอดวันเว้นวันการถือศีลอดในเดือนชะบาน <coughs> การถือศีลอดที่เรานั้นประสงค์อยากจะถือศีลอดนะครับ อันนี้เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการถือศีลอดที่เราเรียกว่าถือศีลอดในเรื่องของการถือศีลอดรอมฎอนที่ถือว่าเป็นวาญิบเป็นฟัรดูนะครับก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการตั้งเจตนาดังเช่นที่เราได้ พูดคุยกับ พี่น้องในครั้งที่แล้วส่วนวันนี้เราจะพูดคุยในข้อแตกต่างที่เรียกว่าการถือศีลอดในภาคซุนนะห์หรือภาคสมัครใจว่ามีข้อแตกต่างอย่างไรและเป็นอย่างไรนะครับเพื่อให้เราทุกคนได้สามารถแยกแยะนะครับได้สามารถที่จะเข้าถึงนะครับในเรื่องราวของศาสนา และก็ได้ฟังเรื่องราวของอิสลามไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อให้เราทุกคนนั้นได้ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ด้วยความมั่นใจด้วยความ มีความรู้สึกว่าเราได้รับความรู้นะครับจากเหล่าบรรดาผู้รู้ครูบาอาจารย์ที่มาสั่งสอนมาพูดคุยให้กับท่าน <coughs> วันนี้หะดีษของท่านหญิงอาอิชะห์ครับรอฎิยัลลอฮุอันฮาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงพอพระทัยท่านหญิงอาอิชะห์ด้วยเถิดนะครับกอลัตเธอได้กล่าวว่า <coughs> ดะคอละอะลัยยันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซาตะเยามิน ท่านหญิงอาอิชะห์ได้รายงานว่าท่านนบีมุฮัมมัดวันหนึ่งท่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินเข้ามา ฟะกอละท่านนบีก็กล่าวว่า อินดะกุมชัย ก็คือ พวกท่านมีอะไรรับประทานไหมก็คือท่านนบีมาถามหาอาหารเช้านะครับ นะครับกุลนา พวกเราก็กล่าวกันว่าละ พวกเรานั้นไม่มีอะไรให้ท่านรับประทาน คือในบ้านของท่านนบีไม่มีอะไรเก็บหลงเหลือ ไว้ให้ท่านนบีได้กินนึกอยากกินเมื่อไหร่ก็กินได้เหมือนบ้านของเรานะครับ ท่านนบีก็จะมีอาหารเฉพาะมื้อ มีอาหารเฉพาะเวลา มีอาหารเฉพาะโอกาส ส่วนหลังจากหมดโอกาสหมดวาระแล้วเนี่ยนะครับไม่มีนะครับอยู่ในตู้เย็น จะมาสะสมไว้นะครับ และส่วนที่แย่ไปกว่านั้นก็คือการที่เราสะสมกันไว้เนี่ยนะครับจนกระทั่งเสียหายจนกระทั่งต้องนำไปทิ้งนำไป อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นมุซีบะห์นะครับเป็นบททดสอบ เป็น เป็นบาปนะ ในเรื่องหนึ่งที่เราต้องต้องหมั่นเพียรนะต้องพยายามนะพี่น้องนะว่าให้เกิดเหตุการณ์กับเราเนี่ย ในเรื่องนี้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ กุลนาพวกเราก็กล่าวว่าไม่มีอะไรกินก็ละฟะอินนีอีซันซออิมุน ท่านนบีก็บอกว่า มิใช่เอาถ้าเป็นเช่นนั้นไม่มีอะไรกินใช่ไหมฉันถือศีลอดละกัน อีซันซออิมุนเอาเป็นอย่างนี้นะฉันถือศีลอด ซุมมาอาตานายามัลอาคอรต่อจากนั้นท่านหญิงอาอิชาก็รายงานต่อไปบอกว่า และอีกวันหนึ่งท่านนบีก็มาหาพวกเราเหมือนกันเหมือนเดิมนะท่านนบีก็ต้องกลับบ้านมาถามหาสิ่งที่ท่านจะสามารถรับประทานได้มีอะไรบ้างไหม ฟะกุนนา เราก็กล่าวกับท่านนบีบอกว่า วะฮดียะลานาฮีซุน วันนี้มีคนเอาอินทผลัมบดนะ มาฮาดียะให้กับเรา เพราะท่านนบีรับซอดากอฮ์ไม่ได้แต่ท่านนบีสามารถรับฮาดียะได้นะ เอามาฮาดียะมาให้เป็นของขวัญให้กับเรา มาชาอัลลอฮ์ ก็ปรากฏว่าอะไรครับไฮซุนไฮไฮไฮซุนเนี่ยขอโทษนะครับไฮซุนเนี่ยเป็นอาหารชนิดหนึ่ง ที่เราเรียกว่าเป็นอินทผลัมที่เอามาบดนะฮะเป็นการถนอมอาหารรูปหนึ่งนะครับก็คือเอาเพื่อให้เกิดรสชาตินะก็เอาอินทผลัมมาบดมีอาจจะมีถั่วนะแล้วก็มีเนยนะครับแล้วก็มีสมันก็คือมีเนยมีมีเอ่อ แล้วก็เอาถั่วกับอินทผลัมเอาถั่วเนี่ยนะครับมาปนกัน นะครับแล้วก็บดรวมไปด้วยกัน นะครับแล้วก็มาผสมกับอินทผลัมจนกระทั่งเป็นเนื้อเดียวกันมาชาอัลลอฮ์นี่อร่อยมากนะครับเป็นอาหารที่ผมเองก็เคยรับประทานนะอยู่ที่มะดีนะห์เนี่ยนะครับ เพราะพี่น้องก็ถ้าจะลองทำดูก็ดีนะครับเป็นเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งนะเป็นอาหารโบราณโบราณตั้งแต่ในยุคของท่านนบีเลยนะ ผมเองอาจจะไม่ทราบ โดยส่วนผสมที่ชัดเจนนะแต่ว่าเบื้องต้นหลักๆก็จะมีถั่วนะครับถั่วอาจจะเป็นอัลมอนด์หรือว่าถั่วอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเป็นถั่วชนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ใช้ บดนะครับให้ละเอียดยิบเลยนะครับจะใช้เป็นการหมวกเป็นมูลิเนกเป็นอะไรก็แล้วแต่หลังจากนั้นนะครับก็เอาสมันก็คือเอาเนยนี่นะครับ เอาสิ่งที่เป็น เรียกว่ามาผสมผสมไปด้วยแล้วก็มีอาจจะใส่น้ำตาลไปสักนิดนึงอันนี้อันนี้อันนี้แล้วแต่รสชาตินะครับแล้วก็ใช้อินทผลัมนะครับเป็นการบดรวมแล้วก็หลังจากนั้นก็ เอามาผสมกันมาชาอัลลอฮ์เรียกว่าเป็นเป็นเป็นอาหารที่โอชะมากนะครับผมเองก็เคยรับประทานตอนเรียนอยู่ที่มะดีนะห์เนี่ยนะครับในวันจันทร์วันพฤหัสหรือในบางซุฟเราะห์ในบาง ในการในบางที่เนี่ยนะครับที่เขามีเลี้ยงอยู่ข้างหน้าที่มัสยิดของท่านนบีเนี่ยนะครับก็จะมีอาหารชนิดนี้ที่เราเรียกว่าไฮส์นะครับก็คือเป็นอินทผลัมบดนะครับที่อาจจะมีขายนะในประเทศซาอุดิอาระเบียแต่เราอาจจะไม่ค่อยนิยมทานเท่าไหร่แต่พี่น้องลองทานดูนะครับเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่เป็นอาหารโบราณโบราณแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ฟะกอละ ท่านนบีก็บอกกับท่านหญิงอาอิชาบอกว่าอารีนี นะครับอารีนีเอามาให้ฉันดูซิหรือเอามาให้ฉันซิท่านนบีบอกว่าวะละกัดอัศบะฮตุซออิมันแต่ถ้าว่าฉันเนี่ยนะในเช้าวันนี้เนี่ยตั้งใจเจตนาเนี่ยฉันบวชแล้วก็คือท่านนบีเนี่ยเดินออกมาท่านก็นึกว่าเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรกินท่านก็ตั้งเจตนาว่าท่านบวชแล้วแหละนะครับฟาอากาละท่านนบีก็ละศีลอด หะดีษบทนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมเป็นหะดีษซอฮีฮ์ครับ มาชาอัลลอฮ์หะดีษบทนี้มาชาอัลลอฮ์เป็นหะดีษที่มีหลายนัยยะหลายเรื่องราวที่เราจะ พูดคุยกันนะครับประการที่หนึ่งนะครับพี่น้อง ให้เห็นข้อแตกต่างในการเนียดนะในการตั้งเจตนา ซึ่งเราพูดคุยในครั้งที่แล้วนะครับว่าเจตนาหรือการเนียดเนี่ยของการถือศีลอดที่เราเรียกว่าในเดือนรอมฎอนหรือการเนียดที่เป็นฟัรดูทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเนียด การการ การถือศีลอดในการบนบานศาลกล่าวนะครับการถือศีลอดในการนาซัรต่อ ต่ออัลลอฮ์เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นการเนียดที่เราจะต้องเนียดในยามค่ำคืน และมีเนียดเฉพาะและเราก็พูดคุยกันว่า เนียดเจตนาดังกล่าวนั้นอยู่ที่หัวใจไม่ใช่คำพูดและการกระทำ ส่วนการที่เราจะตักเตือนคนที่อยู่ในครอบครัวเราคนที่เป็นเด็กเล็กๆน้อยๆที่เขากำลังกินและ ทานอาหารซะโฮรอยู่นี่นะครับก็เป็นการบอกกล่าวกับเขาว่าให้เขาตั้งเจตนาว่าไม่ใช่เขาตื่นนอนขึ้นมาอันเนื่องมาจากว่าผู้ปกครองบังคับและเขาไม่มีเจตนาใดๆเลยก็เป็นการฝึกฝนเขาไว้เฉยๆเท่านั้นเองส่วนเราผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยนะครับบวชกันมาเนี่ยหลายปีแล้วนะครับก็ควรจะรับรู้แล้วว่าการถือศีลอดเนี่ยมันเป็นการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนการถือศีลอดดังกล่าวเป็นการถือศีลอดภาคซุนนะห์ทั้งหลายนะครับเราเองก็รับทราบรับรู้อยู่แล้วส่วนในหะดีษบทนี้เป็นการบ่งบอกถึงการเนียดในการถือศีลอดภาคสมัครใจทั้งหลายหรือว่าภาคตะตะวะภาคซุนนะห์ที่ส่งเสริมให้การทำเช่นการถือศีลอดในวันจันทร์วันพฤหัสการถือศีลอดเดือนละสามวันการถือศีลอดในวันอาชูเราะห์การถือศีลอดในวันอาราฟะห์การถือศีลอดทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะครับถือได้ว่า เป็นการถือศีลอดที่ไม่ได้มีข้อบังคับหรือการมีเงื่อนไขว่าจะต้องตั้งเจตนาในยามค่ำคืนสามารถที่จะตั้งเจตนาได้โดยที่ตัวเองไม่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแล้วมาชาวลอตื่นขึ้นมาในวันจันทร์พอดีวันพฤหัสพอดีตื่นขึ้นมาในวันอาราฟะห์พอดีตื่นขึ้นมาในวันอาชูรอพอดีตื่นขึ้นมาในวันที่เป็นซุนนะห์พอดีแล้วเขาก็เดินกลับมาจริงๆเจตนาคือจะไม่บวชนะเจตนาคือจะมารับประทานอาหารเหมือนดังเช่นท่านนบีท่านนบีตื่นขึ้นมาถามว่าฮันอินดะกุมชัยท่านมีอะไรพวกท่านทั้งหลายมีอะไรรับประทานไหมเขาเหล่านั้นเหล่าบรรดาซอฮาบียะห์ ในบ้านของท่านนบีก็บอกว่าเราไม่มีอะไรกินเลยพวกเราไม่มีอะไรหลงเหลือไว้ให้ท่านรับประทานเลยเราไม่มีอาหารเก็บนำไว้นะท่านนบีก็บอกง่ายๆอิดันซออิมุนเอาเอาเป็นอย่างนี้ว่าแท้จริงงั้นฉันถือศีลอดละกันนี่แสดงว่าท่านนบีก็ตั้งเจตนาในขณะที่ท่านไม่มีอะไรรับประทานไม่มีอะไรกินเป็นอาหารเช้าเป็นอาหารตอนสายท่านก็เนียดเจตนาที่จะถือศีลอดไปเลยนี่คือการเริ่มต้นในการเนียดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของการถือศีลอดที่เราเรียกว่าภาคสมัครใจหรือเป็นสุนนะห์ทั้งหลายไม่ใช่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนส่วนถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเรายึดหะดีษของท่านหญิงฮัฟซอฮ์อยู่แล้วว่าเป็นสำหรับบุคคลที่จะถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นเขาจำเป็นจะต้องตั้งเจตนาในยามค่ำคืนก็คือหลังมักริบเป็นต้นไปส่วนการถือศีลอดที่เราเรียกว่าภาคสมัครใจทั้งหลายสามารถตั้งเจตนาสำหรับคนที่ไม่ได้กินแล้วรู้อ้าวได้ข่าววันนี้วันอาชูรอเหรออ้าววันนี้วันอาราฟาเหรอเขาไม่รับสาวรับรับรู้รับข่าวมาก่อนแต่ปรากฏว่ามารู้ในตอนเช้ายังไม่ได้ดื่มน้ำไม่ได้ดื่มกาแฟไม่ได้ดื่มอะไรเลยอาจจะตื่นสายขึ้นมาแล้วก็ตื่นอ้าววันนี้เปิดประตูข้างบ้านไปเห็นคนข้างบ้านบอกเอ๊ะวันนี้วันอาชูรอเนี่ยบวชหรือเปล่าอ้าววันอาชูรอเหรอฉันยังไม่ได้บวชอะไรอ่าฉันยังไม่ได้ไม่ได้กินข้าวซะโฮด้วยแล้วก็ยังไม่ได้ตั้งเจตนาด้วยไม่มีปัญหาแต่ประการใดท่านสามารถตั้งเจตนาดังกล่าวได้เลยถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะถือศีลอดนะครับเพราะฉะนั้น จึงไม่ถูกวางเงื่อนไขในเรื่องของการถือศีลอดในเรื่องของเดือน ในการถือศีลอดที่เราเรียกว่าภาคสมัครใจทั้งหลายเนี่ยสามารถตั้งเจตนาในตอนกลางวันได้หรือว่าในตอนเช้าในตอนสายในตอนกลางวันแม้ว่าท่านตื่นขึ้นมาในตอนกลางวันท่านอาจจะไม่ได้กินอะไรเลยเช่นท่านอาจจะนอนหลังละหมาดฟัจรีอันนี้ผมติ้งต่างนะท่านอาจจะตื่นขึ้นมาละหมาดฟัจรีในตอนเช้าแล้วท่านก็นอนนอนไปจนกระทั่งถึงเวลาซูรีตื่นขึ้นมาก่อนเวลาซูรีแล้วท่านยังไม่ได้กินอะไรเลยแล้วท่านเพิ่งรู้ว่านี่คือวันอาราฟานี่คือวันจันทร์วันพฤหัสอะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่ได้ตั้งเจตนามาก่อนแล้วท่านเองก็เออในเมื่อมันเป็นซุนนะห์อยากจะถือศีลอดพอดีอยากจะอย่างนั้นพอดีเหลืออีกครึ่งวันเองยังไม่ได้กินอะไรเลยงั้นฉันเนี่ยถือศีลอดดีกว่าสามารถกระทำได้ในการถือศีลอดที่เป็นภาคสมัครใจทั้งหลายนะครับเช่นเดียวกันนะครับท่านนบีก็ ทิ้งเจตนาของท่านนะในการถือศีลอดเราเรียกว่าภาคสมัครใจเนี่ยนะครับหรือภาคซุนนะห์เนี่ยนะครับท่านกลับมาที่บ้านของท่านอีกวันหนึ่งท่านก็บอกว่ามีอะไรทานไหมวันท่านหญิงไอชาก็บอกว่าเราพวกเราก็บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าวันนี้เราได้รับอินทผลัมบดมานะอินทผลัมที่เป็นตอฮีเลยเนี่ยเหมือนกับเป็นเหมือนกับ เป็นก้อนๆไม่เป็นเม็ดนี่นะเอาเม็ดออกแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มาบดรวมกันลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับท่านนบีก็บอกว่าเอามาให้ฉันดูเอามาให้ฉันหน่อยนะครับท่านนบีก็บอกว่าฟาฟาลากอดอัสบะตุซออิมันท่านนบีบอกว่าฉันเนี่ยเจตนาในวันนี้จริงๆเนี่ยจะฉันจะถือศีลอดเพราะเนื่องมาจากว่านบีมาวันก่อนไม่มีอะไรกินวันนี้ท่านนบีก็มาถือศีลอดแต่ในเมื่อมีอาหารกินฟาอากาละท่านนบีก็ทานอาหารหรือว่าละศีลอดนั่นเองนักวิชาการได้พูดคุยเช่นเดียวกันว่าการทานอาหารสำหรับคนที่ละศีลอดในในตอนกลางวันนี่นะครับในการถือศีลอดซุนนะห์ทั้งหลายนี่นะครับ ถือได้ว่าไม่มีกัฟฟาเราะห์ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายกัฟฟาเราะห์ ค่า สินเรียกว่าค่า ค่าปรับนะไม่ต้องจ่ายกัฟฟาเราะห์ไม่ต้องจ่ายค่าปรับไม่ต้องจ่ายฟิดยะห์ไม่ต้องจ่ายข้าวสารไม่ต้องเอ่อถือเป็นเรื่องที่เขาสามารถอิคติยารีเขาสามารถที่จะวินิจฉัยได้เองว่าจะถือหรือไม่ถืออย่างไร แม้กระทั่งในเดือนรอมฎอนนะครับ สำหรับคนที่ถือศีลอดได้แต่ปรากฏว่าเขาเกิดอุปสรรคในด้านศาสนาในในที่ศาสนาได้กำหนดไว้เช่นเขาอาจจะป่วยเขาอาจจะต้องฉีดยาเขาอาจจะต้องหาหมอเขาอาจจะต้องให้น้ำเกลือวันนั้นให้เขาละศีลอด พอละศีลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็มาถือศีลอดใช้ในวันหลังโดยที่เขาไม่ต้องจ่ายฟิดยะห์ไม่ต้องจ่ายกัฟฟาเราะห์ฟิดยะห์ก็คือค่า เอ่อเขาเรียกว่าค่าปรับทดค่าสินไหมค่าทดแทน ในการที่เขาไม่สามารถถือศีลอดได้ในวันนั้นไม่จำเป็นต้องจ่ายแต่ประการใด นะครับส่วนกัฟฟาเราะห์ ค่าปรับในการทำความผิดในเดือนรอมฎอน ก็ไม่ต้องจ่ายแต่ประการใดก็คือไอ้การจ่ายค่าปรับเนี่ยอันเนื่องมาจากว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นคนคนหนึ่งอาจจะ มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของตัวเองนะครับ แล้วมีการตั้งใจในการ หลั่ง อสุจินะครับโดยความตั้งใจโดยเจตนาของเขาเนี่ยนะครับในกลางวันของเดือนรอมฎอนอันนั้นก็เป็นอิคติยารีให้เขาเลือกเอาที่เขาจะปฏิบัติแบบใดก็คือหนึ่งเขาจะต้องถือศีลอดต่อเนื่องกันสองเดือนนะครับสามารถไหมถ้าไม่สามารถก็ให้อาหารให้อาหารคนยากจนนะครับหกสิบคนหรือว่า เขา ให้ เขาเรียกว่า ให้เครื่องนุ่งห่มกับคนยากจนอันนั้นก็คือเป็นเป็นสิ่งที่สามารถเลือกปฏิบัตินะครับ แต่ประเด็นดังกล่าวนี้ก็เรื่องของกัฟฟาเราะห์เรื่องของการเสียค่าปรับอันเนื่องมาจากว่าทำผิดในเดือนรอมฎอนอุซุรชะรอีทั้งหลายเนี่ย ไม่ใช่เป็นความผิดแต่ประการใดนะครับสามารถที่จะบวชชดใช้ทดแทนหรือการหรือที่เราคุยกันในเรื่องของประเด็นในเรื่องของการ ถือที่เราละศีลอดในการถือศีลอดซุนนะห์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์วันพฤหัสวันอาชูเราะห์วันอาราฟะห์นะครับการถือศีลอดเอ่อเดือนละสามวันการถือศีลอดต่างๆนานาที่เราตั้งใจจะถือศีลอดที่เป็นภาคสมัครใจทั้งหลายนั้นสามารถที่จะละศีลอดได้ถ้าหากว่าเรานั้นต้องการที่จะละศีลอดโดยที่ไม่มีค่าปรับ ไม่มีส่วนที่จะต้องเสียในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าให้อาหารกับคนยากจนแต่ประการใดนอกจากว่าคนดังกล่าวถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเขาไม่สามารถถือได้เป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นผู้ป่วยไม่มีวันหายเป็นผู้ป่วยที่ระยะยาวผู้ป่วย โรคที่มันโรคที่มันเป็นการถาวรแล้วก็หมอก็แนะนำว่า ไม่สามารถจะถือศีลอดได้ต่างๆนานาเหล่านี้อันนั้นก็ให้เขาจ่ายฟิดยะห์ จ่ายฟิดยะห์ก็คือการจ่ายสิ่งที่เป็น ข้อทดแทนในการที่เขานั้นไม่สามารถที่จะถือศีลอดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ฟิดยะห์ก็มีสองทัศนะที่เรานั้นได้เลือกทำอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือวันวันหนึ่งก็ตออามุมิสกีนก็คือให้อาหารกับคนที่บวชได้อันนั้นดีที่สุดนะครับก็คือทั้งอาหารละศีลอดและอาหารซะฮูรนะครับก็จะเป็นการดีสองมื้อด้วยกันหรือเขาจะจ่ายเป็นข้าวสารแบบง่ายๆก็คือวันละเจ็ดเขตวันละเจ็ดขีดหรือว่าวันละโลครึ่งนะครับก็สามารถเลือกปฏิบัติได้นะครับเพราะฉะนั้นต่างๆนานาเหล่านี้ก็เป็นทัศนะที่ถูกต้องของเหล่าบรรดาผู้รู้นักวิชาการ <coughs> ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับกับเรื่องราวของ การถือศีลอดที่เราเรียกว่า ภาคอาสาที่ไม่ได้มีข้อบังคับในเรื่องของการเนียดนะครับในการที่จะมาเนียดในยาม <coughs> ค่ำคืนแต่ประการใดก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้นะครับกับรายการเรื่องราวของอัลฮะดีษกับเดือนรอมฎอนที่ ให้เรานั้นได้ปฏิบัติภาคผลอามัลอิบาดะห์ด้วยความเต็มเม็ดเต็มหน่วยอินชาอัลลอฮ์กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิมกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ยะฟัร รื่นพิทักษ์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม